สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นรถบัสเนาะ หนาวมาก ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยเนาะ เดี๋ยวจะทำ วิดีโอเดินไปขึ้นรถบัส ทำงานนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะ หิมะเริ่มละลายแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ มิวก็ ปกติจะเข้างานเช้าอ่ะ เจ็ดโมง เลิกอ่า เลิกบ่ายสอง เพราะว่าทำเจ็ดชั่วโมงเนาะ รอบนี้ทำเจ็ดชั่วโมง แดดดีมากเลย มันเริ่ม อากาศมันเริ่มดีแล้วนะคะ แต่ลมแรงมากเลยนะเนี่ย ถ้าเข้าไปบ่ายโมงก็เลิกสองทุ่ม แต่ส่วนมากหนูจะไปเที่ยงนะคะ เลิกทุ่มหนึ่งเพราะว่ารถบัสอะมันหมดเร็วรอบสุดท้ายก็ทุ่มครึ่งเนาะ ก็เลย บอกหัวหน้านะคะ บอกว่าเออขอมาเข้าเที่ยงแล้วกัน เลิก ทุ่มหนึ่งแล้วก็เดินมารอรถบัสอะไรอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศดีมาก วันนี้ ไม่รู้กี่องศา อยู่ใกล้จะฝึกงานจบแล้วนะคะ จบ อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าแล้วก็หลังจากอาทิตย์หน้าวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ก็ฝึกจบแล้ว แล้วก็ไปเรียน เรียนอีกสักเดือนหนึ่งมั้ง แล้วก็ฝึกอีกรอบ แล้วก็จบ เสียง เสียงหนาวนะคะ ไม่ใช่อะไร หิมะก็ยังมีเหลืออยู่ สามียังนอนอยู่เลยนะ ยังไม่ตื่น แกเข้ากะดึกไงเลิกมาเจ็ดโมง สมมติถ้าวันไหนที่เข้างานเช้าเนาะ สามีไปทำงานเช้ามีก็จะติด รถนะคะ มาลงตรงนี้แหละ แล้วก็รอรถบัส บรรยากาศดีมาก มีแดดแต่โคตรหนาวเลยอะ เย็นนะ เพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ มิวได้ลงคลิปนานเลยเนาะ <laughs> หนาว มัวแต่ขายของด้วย แล้วก็ฝึกงานด้วยนะ ไม่ค่อยมีเวลา พอมาถึงบ้านแล้ว มันเหนื่อยนะคะ นอนเลยสลบ สลบสลาย ถึงที่รอรถบัสแล้ว หนาว อันนี้นะคะก็คือหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ เหลืออีกประมาณสองนาทีนะคะ รถบัสที่เนี่ยเขาจะมาตรงเวลาเป๊ะเลย นี่ รอตรงนี้แหละ พอตอนกลับบ้านมันก็จะไปลงตรงหน้า อ่า โกมาร์เก็ตอะ เดี๋ยวรอรถบัสก่อนประมาณสองนาทีนะ เดี๋ยวมันก็จะมาจอดตรงนี้แหละ ก็ไปถึงที่ทำงานก็มันก็จะลงจากรถบัสก็จากนี้ไปก็ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็เดินไปอีกสักประมาณห้านาทีนั่นไงมาแล้ว นั่นไงเพื่อนๆมาแล้ว นู่น
Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life.
ลงจากรถบัสแล้วนะคะ ก็เดินไปอีกสักประมาณห้านาที ก็ถึง ไม่มีกุญแจเข้านะคะ ต้องไปโทรให้โทรแต่อย่ามาเปิด <laughs> หมิวค่อยไปถอดหน้ากากตรงตอนเข้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เนาะ เวลาอยู่บนรถบัสก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย หนาวมากเลย เดี๋ยวให้ดูทางข้างหน้านะคะ นี่ ตรงที่มีตรงที่หมิวฝึกงานนะคะ ชื่ออ่าเอเตนโดมารตินะคะ เดินไปสักพักก็จะถึง งานหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็ป้อนคงป้อนข้าว คนแก่ทำกิจวัตรประจำวันตอนเช้าตอนเย็น เอาขยงเอาขยะไปทิ้งดูแลเรื่องอาหารอะไรเงี้ยนะคะ นู่นเห็นไหมตึกสีน้ำตาลข้างหน้าแล้วนะ หนาว หัวหน้างานก็ดีนะคะ สอนงานดีมาก แล้วมี <laughs> พี่คนไทยเนาะ พี่อุ้มเนาะแกก็สอนงานดีมาก ทำงานเข้ากันมากเลยนะคะ ไหมตึกสีน้ำตาล มันมีสองชั้นนะคะ ข้างล่างมีคนแก่ประมาณยี่สิบกว่าคนอะข้างบนไม่แน่ใจเพราะว่าหมิวไม่เคยไป ไม่เคยไปทำแบบทุกวันอะแต่ข้างล่างทำอ่าเกือบทุกวันนะคะ จะคุ้นเคยกับข้างล่างมากกว่าข้างบน ตอนนี้ก็เที่ยงเขาก็คงกินข้าวนะ หัวหน้างานหมิวเข้างานบ่ายโมงหมิวก็จะไปทำรอชั่วโมงหนึ่ง งานช่วงบ่ายดีนะ ไม่ค่อยมีอะไรทำนะคะ เวลาไปเร็วมากเลย นี่นะคะถึงแล้วมาตึกสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเดินไปเข้างานก่อนเนาะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ ดูสภาพ โอ้โห <laughs> ผมกระเซาะกระเซิงเลยนะคะ วันนี้อยู่ข้างบนเนาะ มันจะมีสองตึกนะคะ อ่า มีสองชั้น ข้างล่างกับข้างบน วันนี้ไปข้างบน ข้างบน คนแก่ไม่ค่อยเดินเหมือนข้างล่างนะ ข้างล่างที่หมิวอยู่ประจำ โอ้โห คนแก่เดิน เยอะมากเลย ตอนนี้ก็จะไปรอรถบัส รถบัสมาก็ประมาณทุ่มยี่สิบ ยี่สิบกว่านะคะ ก็ไม่รีบ เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้บรรยากาศ ทุ่มกว่าแล้วนะ เห็นไหมที่ฟินแลนด์เนาะ ยังไม่มืดเลย เนี่ยตอนเช้าหมิวก็จะลงจากรถบัสตรงนี้นะคะ พอตอนกลับก็จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอะ เดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนู้นก็จะเป็นสุสาน สุสาน อันนี้เป็นชื่อ ชื่อตรงนี้นะคะ ชื่อเมืองตรงนี้นะ ไร่เสียวนะคะ ไร่เสียว เงียบมากเลย อยู่ที่ไทยถ้าเป็นประมาณเนี้ยมิวจะกลัวมากเลยนะ แต่ถ้าอยู่ที่ฟินแลนด์ไม่ค่อยกลัว เพราะว่า มันปลอดภัยกว่าบ้านเรา นี่ไงรถบัสมิวก็จะลงตรงนี้แหละเนี่ยเห็นไหม พอตอนกลับบ้านก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะเดินไป รถไปบ้านเราอ่ะ มันไม่ได้มีเยอะเหมือนไปในเมืองไง มันต้องเป็น เวลานะคะ รอครึ่งชั่วโมง อันเนี้ยก็คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ มีอีกรอบนึงก็ตอนนู่นประมาณสี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่มกว่านะคะ รถบัสมันมีเป็นเวลา แล้วอ่าค่าบัตรก็แพง ขนาดใกล้ๆกันนะ หกสิบห้ายูโร ข้ามทางรถ เอ้ย ข้ามทางรถไฟ <laughs> ทางม้าลาย ข้ามไปนะคะ นี่เห็นไหม ข้ามตรงนั้นก็จะเป็นคอนโดคอนโดเนาะ แล้วเหมือนก็จะเดินเข้าไปข้างล่างนะคะ ลอดไปนะ สามีไปทำงานแล้ว คืนนี้ก็นอนคนเดียว เมื่อวานก็นอนคนเดียว วันนี้ทำงานไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ หมิวว่าปวดแขนตรงนี้มากเลยสงสัยยกคนแก่อะไรเงี้ย เออ ต้องระวังนะเวลายกเวลาอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยว ปวดลงปวดหลังทำงานแบบนี้ปวดหลังนะคะ เวลาเราก้มหรือว่าทำอะไรเงี้ย ต้องระวัง มันเมื่อย มันเมื่อยตรง หลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงช่วงล่างอะไรเงี้ย เราต้องดู มืดมากเลยเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัย เดี๋ยวรอรอตอนขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะใส่ ผมยาวเร็วมากเลยหนาด้วยนะคะ หน้ากากอนามัยเราจะใส่ตอนขึ้นรถบัส เพราะว่าช่วงนี้โคโรนาที่อ่ะเอ้ยมิวนะคะ เห็นข่าวบอกว่าเขาจะลดวันกักกักตัวแล้วเนาะที่ไทยอ่ะ เดี๋ยวรอดูถ้าได้ฉีดวัคซีนหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ยังไม่ได้ไปอ่านข่าวเลยบอกว่าจะลดวันกักตัวสิบวันอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้อมูลเนาะ ว่าเป็นยังไง นั่งรอรถบัสก่อนนะคะเพื่อนๆ
Sometimes I say that I want you back, but
ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆดูจมูกแดงมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมิวก็อ่าก่อนที่มิวจะมาถึงบ้านนะคะมิวก็บอกให้มิกานะหุงข้าวไว้ให้ด้วยนะคะ <laughs> มิว มิวจะกินข้าวกับปลาจ่อมนะคะ ปลาจ่อมที่เราสั่งมาจากไทยนั่นเองนะคะ นี่ใส่กระปุกไปแล้ว กลิ่นโอ้โห แล้วก็จะจิ้มกับพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เอามาเนาะ รอบนี้นะคะมิวเอาปลาจ่อมกับ อ่ากุ้งจ่อมมาแล้วก็มีปลาร้าปลากระดีเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ปลาร้าปลากระดีไหนวะจะบอกว่ากลิ่นแรงมาก ขายโลหนึ่งยี่สิบสามยูโรนะคะปลากระดีอะ ไหนวะ เอามาเป็นถุงแบบนี้นี่เห็นไหมนี่ กลิ่นโอ้โหตลบอบอวนเลยนะ <laughs> วันแรกนะคะที่หมิวเปิดนะโอ้โห ปวดหัว แล้วก็จะมี อ่าไหนอะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกน้ำพริกที่เราสั่งมานะคะ อันนี้ก็จะแพ็คไว้แบบนี้นะคะ ก็คือทางร้านเขาแพ็คมาเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้าต้มสุกกับปลาร้าแมงดา สั่งมาขวดกระปุกหนึ่งนะคะ ประมาณสิบเอ็ดยูโรนะคะ ขายในฟินแลนด์เนาะเนี่ย กินได้นานมากเป็นเดือนเลยนะคะ เป็นเดือน นี่ แล้วก็จะมี เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีปลาป่นนะคะ ปลาป่น ไหนวะ ปลาป่น อุ๊ย อยู่ไหนดอก ปลาป่นนะคะหมิวก็จะใส่เป็นสติกเกอร์ของหมิวเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ไม่รู้ว่า เกอร์ เป็นเมนดูสิสิวขึ้นเต็มเลยนะคะ พอพอมันหายปุ๊บมันก็ทิ้งรอยไว้นะคะ นี่สติกเกอร์นะคะ ของสาวบุรีรัมย์เนาะหมิวนะคะ สั่งทำโดยเฉพาะเลยนะคะ ไปสั่งทางร้านน่ารักมาก เห็นไหม อันนี้นะคะคือปลาป่นนะคะเพื่อนๆค่ะเจ็ดยูโรนะคะ คือกินได้นานมากเนี่ยใหญ่มากเลยนะเนี่ยเอามาขายในฟินแลนด์เนาะปลาป่นที่ไว้ทำหมี่ยำนะคะ จะกินคู่กับข้าวก็ได้หรือว่าจะกินกับอ่าเขาเรียกอะไรนะ ขนมจีนใส่เข้าไปนะคะ แซ่บมากเวอร์ส่วนมากมีจะคลุกข้าวแล้วก็อ่าใส่น้ำพริกใส่พวกอะไรเงี้ยเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำหมี่ยำนะคะ เนี่ยเห็นไหมใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมิวก็จะกิน อ่า คือทำงานนะคะ มือแห้งมากเลยนะเพราะว่าเราต้องล้างมือตลอดอะไรเงี้ยนี่นะคะ คือกินไปบ้างแล้วกลิ่นแรงมากเลย บางคนสั่งไปไม่เคยกินนะคะ ไม่เคยกิน อ่า ปลาจ่อมจะไม่รู้นะคะ ว่ารสชาติมันเป็นไงแต่มันคล้ายๆ บางคนว่าคล้ายๆปลาร้านั่นแหละ แต่มิวชอบกินคู่กับ มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวๆเนาะแล้วก็อ่า กลืนน้ำลายหอมมากเลย <laughs> มะม่วงแล้วก็มะขามอ่ะ นี่โอ้โหแค่นี้พอ อือหือ ใส่พริกลงไป พริกเผาเอ้ยไม่ใช่พริกป่นคั่ว จะไงนะโห ต้องปรุงอะไรมากหรอกใส่แค่นี้ก็กินได้แล้วอะ อยากเติมน้ำตาลมะนาวอะไรก็เติมไปนะ แต่มิวว่า มิวจะกินแค่นี้แหละ เผ็ดๆหน่อยๆ มิกะหุงข้าวให้แฉะนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมิวจะไปเอา เอาอะไรนะ หน่อไม้หน่อไม้สั่งมาจากไทยเหมือนกันนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ที่เราสั่งมานะคะ เห็นไหมน้ำมันออกเนาะ ก็คือกว่าจะมาถึงเรานะคะ น้ำมันก็เลยละลายอะไรเงี้ยตอนแรกเขา ซีดแบบสูญอากาศนะคะ แน่นเลยนะแต่พอกว่าจะมาถึงเราเนาะมิวก็จะเอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมากินนะ อาจจะเหนื่อยนะคะ เนี่ย <laughs> สภาพโอ้โหเพิ่งเลิกงานเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมากินกัน กลืนน้ำลายเลย ไตรไตรประเจาะ เราก็จะคลุกกับข้าวนะคะ กลืนน้ำลายแล้วสิ เดี๋ยวจะชิมให้ดู เมนูแบบแซ่บมาก มาค่ะ โมเดอร์โมเดอร์ กินข้าวกับน้ำพริก ปลากรอบอ่ะ ข้าวหมดหม้อ ไม่ชอบกินคู่กับข้าวแบบเนี้ย เอามาแบบหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลยนะคะ รอบนี้เปลี่ยนเจ้าใหม่ รอบที่แล้วเอาของแม่ประชิดมานะคะ รอบนี้เปลี่ยนเอาของกุ้งจ่อมสรกราว มา แต่รอบแต่เจ้าเนี้ยแพ็คดีนะคะ แพ็คแบบ อ่ากันกระแทกให้หมูมา แต่เจ้าก่อนนั้นไม่แพ็คเลย บางอันแตกโอ้โห เรามาแล้วก็ต้องขายลดราคา นะ อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> มาเลยมาเลย บ้านแบบรกมาก แพ็คของไง บางวันหนูเลิกงานมา บ่ายสองถึงบ้านบ่ายสาม ก็มาแพ็คของต่อนะคะ ช่วงไหนที่ สมมติว่าของมาวันจันทร์อย่างเงี้ยนะคะก็จะแพ็คต่อเลย เอาไปตำส้มตำก็อร่อย กินเสร็จก็จะไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวรอดูสักพักว่าจะกิน กินไวน์สักแก้วหนึ่งแล้วก็ หลับ อืม หืม อร่อยมาก
Life, that's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la.